โอเคนะครับ ก็ ต่อเนื่องจากตัว beacon เมื่อกี้นะครับ ผมใช้กล้องเว็บแคมนะครับ ก็ 2 ตัวนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวแรกเป็น OKER นะครับ A488 นะครับ ก็ ตัวนี้ 5 ล้านพิกเซล นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีทีเดียว ก็ราคาไม่แพงมากนักนะครับ ว่าประมาณสักไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ ก็ หน้าตาแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น EGA นะครับ W1 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ก็ประมาณ 800 แล้วแต่นะครับ ซื้อสั่งที่ Shopee ก็ประมาณ 890 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคุณภาพนะครับ รีวิวให้ดู 2 ตัวแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวซ้ายมือนะครับ ตัวซ้ายมือ ตัวนี้ A488 นะครับ ก็5ล้านพิกเซลนะครับ ดูนะครับ ก็สภาพถ้าส่องที่ตัว LED เนี่ย ก็ค่อนข้างจะสว่างนะครับ สว่างดีทีเดียว นะครับ อยู่ที่มุม ต่างๆก็ โอเคนะครับ สมมติว่าส่องไปที่ตัว IC นะครับ ก็มองเห็นดีนะครับ มุมกว้างชัดเจนนะครับ ย้อนแสงสู้แสงได้ นะครับ ถ้าเรากลับมาส่องที่ตัว IC นะครับ มันไม่ auto focus เท่าไหร่นะครับ สังเกตแต่ว่าถ้าเทียบนะครับกับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัว W1 เนี่ยสังเกตนะครับ มันจะ auto focus เห็นไหมครั้งแรกมันจะมัวๆหน่อยแล้วตอนหลังมันจะโฟกัสได้ พอโฟกัสได้ปุ๊บค่อนข้างชัดเลย นะครับ ตัว EGA W1 นะครับก็มุมองศาต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี นะครับก็ แต่ว่าย้อนแสงได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ white balance ยังไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ ทั่วๆไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ นะครับ ก็โอเคนะครับ ลองเลือกใช้งานดูนะครับ ถ้าส่องให้มัน detect นะครับ ก็ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมเทียบกัน2อันนะครับ ตัว 5 ล้านพิกเซลก็จะละเอียดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เทียบ2จอให้ดูจัดๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะก็คนละแบบนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นมุมกว้างก็ค่อนข้างจะชัดและใสนะครับ ถ้าเป็นตัวขวามือจะเป็นมุมแคบนะครับ นี้ เดี๋ยวเราก็มาดู สมมุติว่าส่อง คนละแบบคนละมุมเลยนะครับ มองที่ตัว IC นะครับ ได้คนละแบบได้คนละแบบนะครับอันนี้เป็น PM 2.5 เดี๋ยวจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ ก็โอเค สังเกตว่าตัวขวามือเนี่ยมันจะ auto focus ด้วย นะครับ auto focus ก็คือมันจะปรับความคมชัดที่ดีที่สุดนะครับ ก็โอเคนะครับเลือกใช้ดูนะครับ